เอาละครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่ลุงมิ้นอีกแล้วเนาะในเกม Ragnarok Labyrinth NFT นะครับวันนี้นะครับลุงก็จะมาพูดถึงเรื่องการหาเหรียญแมวยังไงให้ได้เยอะๆนะครับเอาไว้ให้พอใช้ในการซื้อของแล้วก็รี status ของตัวละครนั่นเองนะครับแต่ก่อนอื่นเลยถ้าเกิดว่าใครอยากจะสนใจเติมเกม Yulgang Global รวมไปถึงเกมในแพลตฟอร์ม Steam อื่นๆนะครับ แล้วก็เกม อื่นๆอีกมากมายนะครับอาทิเช่น Free Fire Seven Nights ทู อาร์ โอ วี Ragnarok M Eternal Love นะครับ พับ จี Mobile นะครับรวมไปถึง Genshin Impact นะครับแล้วอื่นๆอีกมากมายนะครับลุงก็ขอแนะนำเจ๊น้ำการค้านะครับเปิดบริการมาแล้วมากกว่า ห้า ปี เติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยแน่นอนต้องเจ๊น้ำการค้านะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะเติมเกมไหนแล้วเราก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างคลิปของลุงเข้าไปติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมคลิปนี้เนาะลุงก็จะมาพูดถึงวิธีการหาเหรียญแมวนะครับหรือว่าการปั๊มเหรียญแมวในตัวได้เองนะครับก็จะมีประมาณ หก วิธีด้วยกันนะครับที่ลุงรวบรวมมาให้เนาะเพราะว่ามันจะแตกต่างจากเวอร์ชั่นที่เคยเปิดมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วก็เปิดในเซิร์ฟ global นะครับมันจะมีฟังก์ชันบางฟังก์ชันที่ยังไม่เปิดใช้งานนะครับลุงก็เลยเอาหลักๆที่เขาเปิดใช้งานได้ตอนนี้มาก่อนนะครับก็จะมีประมาณ หก วิธีด้วยกันที่ลุง รู้มานะครับอย่างแรกเลยนะครับท่านผู้ชมเราก็ มาดูที่กิจกรรมนะครับจะอยู่ด้านบนนะที่เป็นรูปต้นไม้นะครับจะเป็นกิจกรรม login เวลานะครับหรือว่ากิจกรรมรางวัลต้นไม้นั่นเองนะครับเห็นไหมเขาจะแจกเหรียญแมวอยู่ถ้าเกิดว่าเรา on เวลาครบตามเงื่อนไขที่เขากำหนดนะครับอย่างเช่นอันนี้นะครับสิบนาทีสามสิบนาทีแล้วก็หกสิบนาทีนะครับสูงสุดคือสามร้อยหกสิบนาทีนั่นเองก็จะได้รับสูงสุดถึงวันละร้อยกว่าเหรียญแมวเลยนะครับอ๋อแล้วก็มาดูวิธีที่สองนะครับวิธีที่สองเนี้ยจะเป็น quest พิเศษนั่นเองจะอยู่ทางด้านซ้ายนะครับเป็นรูปหนังสือแล้วก็เขียนว่าพิเศษตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมท่านผู้ชม ถ้าเกิดว่าเข้ามาหน้านี้จะไม่เห็นนะครับนี่ลุงก็รับรางวัลไปบางส่วนแล้วนะครับแต่ให้มาดูที่กิจกรรมฉลองเปิดตัวใหม่อีกครั้งตรงนี้นะครับนี่เมื่อเราทำ quest ตามเงื่อนไขที่เขากำหนดมาให้แล้วนะครับเราสามารถรับเหรียญแมวขาวฟรีๆไปได้เลยนะครับซึ่งตอนนี้ ลุงสามารถรับได้ทั้งหมดห้าสิบนะครับนี่เห็นไหมวันนี้ลุงรับไปเยอะเหมือนกันนะเห็นไหม มีทั้งห้าสิบ ห้าสิบ ร้อยนะครับและอันนี้ลุงมองไม่เห็นเนาะเพราะว่าลุงเล่นจอเล็กนะครับเลยมองไม่เห็นอันนี้ต้องขออภัยทีนะครับแล้วก็อีกยี่สิบห้าเหรียญนะครับนี่ก็ถือว่าร้อยกว่าเหรียญแล้วแล้ววันนี้รวมกับที่รับในกิจกรรมต้นไม้ด้วยนะครับเอ่อแล้วก็มาถึงวิธีที่สามนะครับก็จะเป็นการสุ่มวงล้อนั่นเองนะครับแต่ว่าปกติแล้วลุงจะไม่ค่อยมาใช้วิธีนี้สักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าวงล้ออันนี้นะครับเขาจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆทุกครั้งที่เราหมุนนะครับบางทีก็อาจจะซ้ำซ้ำวงล้อเดิมนะครับเดี๋ยวลุงจะ สุ่มให้ดูสักหน่อยนะครับนี่ปุ๊บ เห็นไหม อ่าเดี๋ยวดูก่อนนะครับได้อะไรเนี่ยส่วนมากมันจะออกเกลือๆแบบเนี้ย อ่ารอบนี้ถือว่าได้เหรียญ อาร์ โอ ถือว่าดีนะครับเนี่ยเห็นไหมเขาจะเปลี่ยนวงล้อแล้วท่านผู้ชมเป็นการไปสุ่มเงินแล้วท่านผู้ชมปุ๊บอ่า สุ่มไปให้ท่านผู้ชมดูมันมีโอกาสที่จะเปลี่ยนไปสุ่มเป็นเหรียญแมวแบบแมวล้วนเลยนะท่านผู้ชม นะมันจะมีโอกาสนะครับมันต้องรอว่ามันจะทำยังไงก็คือเราต้องหมุนไปเรื่อยๆนะครับหมุนไปเรื่อยๆรอบนี้ได้โอรินะ โอเคเนี่ยเห็นไหมมันยังไม่เปลี่ยนแต่ว่าของรางวัลมันจะเปลี่ยนอุ้ยอันนี้น่าสนเนี่ยเออ Star Crystal นะครับหรือว่าเออลุงชอบเรียกหิน Imperium นะครับ ติด Ragnarok จริงมา <laughs> ขอให้ได้ขอให้โดนเนี่ยมันออกเกลืออีกแล้วเห็นไหมมันมีโอกาสได้น้อยอ่ะลุงก็เลยแบบไม่ค่อยชอบหมุนเท่าไหร่แต่ว่านานๆทีจะเข้ามาหมุนนะครับเห็นไหมออกมาเป็นการ์ดอัพ เอ่อการ์ดอัปเกรดแล้วเห็นไหม ปุ๊บเนี่ยแล้วก็กลับมาวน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 ไปเรื่อยๆนะครับนี่วนอีกรอบนึงอ่ะจะเปลี่ยนไหมรอบนี้จะเปลี่ยนไปการหมุนเหรียญแมวไหม ลองดูกันอ่ะไม่เปลี่ยนนะครับมันมีโอกาสเปลี่ยนไปเป็นเหรียญแมวจริงๆลุงเคยหมุนอยู่นะครับเอ้ยตีบอสตีบอสแป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชม บอสมาตีบอสแป๊บหนึ่งช่วงนี้ลุงกำลังสะสมอุปกรณ์เครื่องสวมใส่ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ นะครับ เอ้าเรียกรวมพลไม่ได้เพราะว่าลืมเช่าเดี๋ยวเช่ามาสักหนึ่งคนก่อนแล้วกันนะ เอาเช่ามาสี่เลยแล้วกันฟึบ อ่าเช่ามาสี่เลยแต่จะคัดออกนะครับให้เหลือน้อยลง เอาไล่ออกไม่ได้ต้องรอบอสตายก่อนเรียบร้อยไม่ทัน <laughs> ไม่ทัน เพราะว่าเพราะว่าอะไรเวลาตีบอสถ้าเราเรียกรวมพลเนี่ยมันจะได้ของเยอะขึ้นนะครับอย่างเมื่อกี้ลุงได้ของแค่สองอย่างนะครับแต่เกิดว่าเราเรียกรวมพลเนี่ยมันจะได้ของประมาณ สี่ห้า อย่างหรือว่าเยอะกว่านั้นนะครับในส่วนนี้เนาะลุงก็จะคัดนะครับลุงในส่วนตัวลุงไม่ชอบเช่าเยอะนะลุงชอบเช่าแค่ตัวสองตัวเท่านั้นเองเพราะว่า เวลาตรงเนี้ย เวลาเอ่อชาร์จใช้งานในการเช่าเอ่อผู้เล่นที่ออฟไลน์ไปแล้วเนี่ยมันจะลดลงเร็วมากถ้าเกิดว่า เอ่อเราเช่ามาทั้งหมดสี่ตัวนะครับลุงก็เลยชอบเช่าทีละตัวสองตัวเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นลุงก็ขอปลดไปอีกหนึ่งตัวเห็นไหมเวลามันจะเดินช้าลงสังเกตนะไม่เชื่อใครลองไปสังเกตดูนะครับอันนี้ก็ลุงจะเช่าไว้ประมาณนี้โอเคเรามาเข้าเรื่องกันต่อนะครับวิธีที่สามนะครับ สุ่มวงล้อผ่านไปแล้วใช่ไหมเรามาถึงวิธีที่สี่กันบ้างนะครับก็คือการ craft นั่นเองนะครับมันจะมีอยู่หนึ่งกล่องซึ่งเป็นกล่องเจ้าตัวเนี้ยท่านผู้ชมเห็นไหมกล่องตัวเนี้ยนะครับเมื่อเรากดเข้ามาเห็นไหม เขาจะอ่านว่า view box นะครับไม่แน่ใจว่า view box หรือเปล่านะมาดูรายละเอียดนะครับมันจะมีโอกาสได้เหรียญแมว นะครับระดับสูงสุดนะครับก็คือสามร้อยเหรียญแมวเลยนะแต่ว่าอัตราการ drop ของเขาเนี่ยหรือว่าการสุ่มของเขาเนี่ยคือน้อยมากๆ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับแล้วก็มาตรงนี้สองร้อยนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับแล้วก็หนึ่งร้อยนะครับห้าสิบอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็สี่สิบไล่ลงไปเรื่อยๆยิ่งโอกาสออกเยอะเท่าไหร่ก็จะยิ่งน้อยลงนะครับน้อยลงเรื่อยๆเนี่ยห้าเหรียญมีโอกาสออก สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับสิบเหรียญก็จะออก หนึ่งจุด ห้าสองสองเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีโอกาส drop item อื่นๆมากๆมายเลยนะครับ แต่ว่าลุงชอบมา craft ตรงนี้มากกว่า แทนที่จะเอาเหรียญเจ้าโพลิงตัวเนี้ย นะครับไปสุ่มวงล้อลุงชอบมาทำตรงนี้มากกว่านะครับ เดี๋ยวลุงจะมาเปิดให้ดูตอนเอ่อใกล้ๆท้ายคลิปแล้วกันนะ แต่ตอนนี้ลุงขอ craft ไว้ก่อนนะครับ เพราะว่ามัน craft ได้พอดีปุ๊บ อัตราความสำเร็จของกล่องเนี้ยเวลา craft ก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เหรียญตัวเนี้ยหาได้จากไหนอ่าบอกในคลิปนี้เลยแล้วกันเนาะมันจะหาได้จากการที่เราตีมอนนั่นแหละท่านผู้ชมใน map นี่แหละ เดี๋ยวมันก็จะ drop ขึ้นมาเรื่อยๆ ถ้าเกิดว่าเราเล่นบ่อยนะครับ เราปล่อยตีไปเรื่อยๆ เราก็จะได้เหรียญตัวนี้เยอะนะครับ โอเค ไปดูวิธีต่อมานะครับ ก็จะเป็น quest ประจำวันนั่นเองนะครับ เอ้ย หลายๆ คนอาจจะเข้ามาดูหลายรอบแล้วนะ quest ประจำวันไม่เห็นมีอะไรเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมไม่มีอะไรเลย แต่ละวันไม่มีเหรียญแมวแจกเลย มันไม่ได้อยู่ตรงนี้ท่านผู้ชม มันอยู่ล่างสุดนั่นเองนะครับ จะเป็นรางวัลความสำเร็จของ quest ประจำวันนั้นๆนะครับ เราจะได้เจ้าตัวนี้มาเห็นไหมโดรัมนะครับฟิกทอยนั่นเองนะครับเอ่อโดรัมฟ็อกทอยนะครับ ไม่ใช่ฟิกทอยเนาะ จะเป็นเจ้าตัวนี้นะครับ เราต้องสะสมทุกวันนะท่านผู้ชม เห็นไหมสะสมให้ได้นะครับทำ quest ประจำวันให้หมดหก quest แล้วเราจะได้ตัวนี้มาหนึ่งนะครับ ซึ่งลุงรับไปแล้วสำเร็จไปแล้วนะครับ แล้วเราจะไปหาได้จากไหนนะครับ เอาตัวนี้ไปทำอะไรได้นะครับอุ้ยบอสมาอีกแล้วมาบ่อยมาก ขอเรียกรวมพลก่อนปุ๊บนี่เห็นไหมอ่าเดี๋ยวให้ดูก่อนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราเข้าเรื่องกันต่อว่าอยู่ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวขอตีบอสตัวนี้จบก่อนนะท่านผู้ชมเสียดาย อ่าบอสจบแล้วเห็นไหมแค่เราเรียกรวมพลอ่ะของมันก็ได้เยอะแล้วอ่ะแค่มีหนึ่งตัวละครเท่านั้นเองมันก็ได้เยอะใช่ไหมถ้าเกิดว่าเราออนไลน์เล่นอยู่นะครับโอเคมาถึงเข้าเรื่องกันดีกว่าเจ้าเอ่อ เอ่อไม้กวาดโดรัมเมื่อกี้เอาไว้แลกที่ไหนนะครับให้เรามาที่จัตุรัสนะครับมาที่จัตุรัสตัวนี้นะครับแล้วก็มาที่เอ่อ คาฟ่า Exchange Shop ก็ได้นะครับปุ๊บอ่ามันจะเข้ามาใน map นี้นะครับซึ่ง เมื่อเรากด เอ็น พี ซี ตัวเมื่อกี้ที่ลุงบอกเนาะจะอยู่ล่างสุดเนาะ คาฟ่า Exchange Shop ใช่ไหมเขาจะอยู่ตรงนี้ท่านผู้ชมเห็นไหมเนี่ยตรงนี้ นี่เห็นไหมโดรัมฟ็อกทอยนะครับเราสามารถสะสมให้ครบนะครับเจ็ดอันนั่นเองนะครับก็คือประมาณหนึ่งอาทิตย์ใช่ไหมหนึ่งอาทิตย์เพราะว่า quest ประจำวันมันจะให้เราหนึ่งอันต่อวันใช่ไหม อันนี้ต้องสะสมให้ครบเจ็ดนะครับก็เท่ากับว่าเราต้องเล่นทั้งหมดเจ็ดวันด้วยกันนะเจ็ดวันแล้วเราสะสมให้ครบเจ็ดอันเราก็มาแลกเป็นเจ้าตัวนี้ได้นะครับเหรียญแมวนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญแมวนั่นเองนะครับต่อหนึ่งอาทิตย์นะอันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งที่หาเหรียญแมวได้ง่ายๆนะครับมาส่วนวิธีสุดท้ายนะครับมาถึงวิธีสุดท้ายแล้วจะเป็นการปั๊มเหรียญแมวนั่นเองท่านผู้ชมเพราะว่าจะปั๊มยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันก็คือให้เรามาที่ เมนูนะครับอันนี้จะเป็นการปั๊มด้วยตัว ไอ ดี รองไม่ใช่ ไอ ดี รองตัวรองนั่นเองนะครับตัวรองนะท่านผู้ชมให้เรากดมาที่รูปฮีโร่ตรงนี้นะครับที่เป็นรูปหมวกอัศวินตรงนี้เนาะแล้วก็กดที่โปรไฟล์นะครับแล้วก็ไปเลือกตัวละครนะท่านผู้ชมปุ๊บเห็นไหมตอนนี้ลุงเริ่มทำไว้แล้วนะครับเพราะว่าเออลุงนะครับมาแบบว่าเพิ่งเล่นได้สองวัน เพิ่งเล่นได้สองวันแล้วลุงก็ทำงานไม่ค่อยได้มีเวลาแบบมาเล่นตลอดอะไรเงี้ยเนาะลุงก็เริ่มเริ่มปั้นแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวมาให้ดูตัว Rogue ก่อนเพราะว่าตัว Rogue ลุงสร้างมาไว้ปั๊มของนั่นเองนะครับลุงสร้างมาไปไว้ปั๊มของส่วนตัวเนี้ย Wizard ลุงสร้างมาไว้จุดประสงค์แล้วก็คือมาทดลองเล่นนั่นเองนะครับแต่จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าจะทำ ไอ ดี รองหรือว่าตัวละครรองเนี่ยแนะนำว่าให้เล่นเป็น Rogue ดีกว่านะครับเดี๋ยวเราเข้าไปประจนภัยกัน อ่าท่านผู้ชมเห็นไหมอันนี้คือ ไอ ดี ตัวรองของลุงนะและเหรียญโพลิ่งที่ลุงได้ก็คือแปดร้อยเก้าสิบห้าของวันนี้นะครับแล้วก็ไอเทมอื่นๆอีกมากมายเลยเงินอีก สองแสน นะครับเบส อี เอ็กซ์ พี สี่แสน กว่าอันนี้ไม่ต้องสนใจเพราะว่ามันจะผูกมัดในในตัวละครตัวนี้นะครับเราเล่นตัวไหนของพวกนี้มันจะผูกมัดกับ ไอ ดี ตัวนั้นกับตัวละครตัวนั้นนะครับ มันจะมีอยู่อย่างเดียวนะครับที่เราสามารถใช้ร่วมกันได้ก็คือเจ้าเหรียญแมวตัวนี้นั่นเองนะครับเจ้าเหรียญแมวเนาะที่จะสามารถใช้ร่วมกันได้ทั้ง ไอ ดี นะครับแล้วทำไมลุงถึงต้องสร้าง Rogue มาล่ะเพราะว่า Rogue มันมี skill ตัวนี้ท่านผู้ชม มันมี skill ตัวนี้นะครับนี่เพิ่มอัตรา drop rate นะครับ แล้วแต่ว่าใครจะรับถึงเลเวลไหนนะแล้วก็ zeny drop rate ก็คือมันจะหาเงิน zeny แล้วก็ item drop rate ได้เยอะขึ้นนั่นเองนะครับตัวนี้นะครับซึ่งเหรียญโพลิ่งตัวนี้ เราสามารถเล่นตัวอะไรก็ได้นะครับแล้วก็ทำให้มีคนเช่าเราเยอะๆนั่นเองนะครับมีคนเช่าเราไปเยอะๆนะเช่าใช้งานบ่อยๆเราก็จะได้มีโอกาสได้เหรียญตัวนี้เยอะขึ้นนั่นเองนะครับโอเคตอนนี้ลุงมีอยู่เก้าร้อยสี่สิบหกเหรียญขอ craft ก่อนแล้วก็กดข้ามไปได้เลยเพราะอัตราความสำเร็จมันอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับลุงจะเปิดให้ดูนะครับว่า เราจะได้เหรียญแมวสักเท่าไหร่ ไอ ดี นี้อ่ะแต่ก่อนอื่นมาจำเหรียญแมวตรงด้านบนขวาของลุงก่อนก็คือหกร้อยสิบเหรียญนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะมาเปิดอีกทีนึง ว่ามันจะได้เหรียญแมวสักเท่าไหร่มันแล้วแต่ดวงด้วยนะท่านผู้ชม ปึ๊บเดี๋ยวเรามาดูกัน มับเขาให้มาถึงก็ สองพันห้าร้อย เลยนะครับแล้วก็เหรียญ อาร์ โอ ห้าเหรียญฟับงี้ลุงกดข้ามไปเลยนะคลิกไปทีหนึ่งปั๊บนะครับท่านผู้ชมเห็นไหม ลุงได้เหรียญแมวมาสามสิบห้าเหรียญนะครับสามสิบห้าเหรียญแล้วท่านผู้ชม นี่ตอนนี้ได้สามสิบห้าเหรียญแล้วนะแล้วก็ไอเทมอื่นๆอีกนะครับอ้ารวมไปถึง Polling Hat ด้วยนะครับมีโอกาสได้เหมือนกันเพราะว่ามันจะคล้ายๆกับที่เราไปสุ่มวงล้อ นะครับมันคล้ายๆกับสุ่มวงล้อแต่ว่าเรามา craft เป็นกล่องแทนท่านผู้ชม ใครที่ชอบลุ้นดวงชอบลุ้นก็มาหมุนเอานะครับเพราะว่ามันใช้เหรียญตัวเดียวกันใครชอบเสี่ยงชอบลุ้นก็มาหมุนในนี้ได้นะครับใครไม่ชอบลุงแนะนำว่าให้มา craft กล่องอ้าวกล่องหมดแล้วนะครับให้มา craft กล่องแบบนี้นะครับนี่กล่องตัวนี้ อ่าแทนก็ได้นะครับ โอเคและอีกอย่างหนึ่งก็คือเรามี ไอ ดี รองใช่ไหมลุง craft กล่องแบบเมื่อกี้มาแล้วเห็นไหมลุงได้มาสามสิบห้าเหรียญแมวนะครับนี่แล้วถ้าเกิดว่าเราสร้างทั้งหมดนะครับเราสร้างทั้งหมดเลย ขอเปลี่ยนตัวละครก่อนนะเลือกตัวละครปั๊บ นะครับเราสร้างอ่ะสมมติมาดูตัวที่สองต่อไปปุ๊บ ลุงเข้าไปผจญภัยตัวนี้มาร์คพอให้อ่าตอนนี้มันเป็นวิสาเป็นอาชีพที่ไม่ค่อยมีคน รู้สึกนะความรู้สึกส่วนตัวของลุงนะก็คือเป็นอาชีพที่ไม่ค่อยมีคนเอ่อแชร์ไปใช้หรือว่าเช่าไปใช้สักเท่าไหร่เลยนะครับท่านผู้ชมไม่ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรเนาะ รู้สึกว่าตัวละครตัวนี้ของลุงอ่ะจะได้น้อยมากนะครับโอเคเรามาดูที่เมนูการ craft เราจะ craft ได้ไหมยังไม่ถึงนะครับท่านผู้ชมยัง craft ไม่ได้สี่ร้อยยี่สิบสี่ก็ยัง craft ไม่ได้นั่นเองโอเคอันนี้ต้องขอข้ามไปก่อนเพราะว่ายังไม่ถึง นะครับเราไปตัวหลักกันดีกว่าเอาล่ะท่านผู้ชมตอนนี้เราก็กลับมาตัวหลักแล้วเนาะซึ่งตัวหลักเราสามารถ craft ได้กี่กล่องเรามาดูกันอ๋อลุง craft ไปแล้วเมื่อกี้นะครับ craft เรียบร้อยแล้วนะเรามาเปิดตัวนี้กันดีกว่าว่า จะได้สักเท่าไหร่นะครับซึ่งลุงมีทั้งหมดสี่กล่องนะอ่ะกดผิด เปิดใช้งานรวดเดียวสี่กล่องเลยนะท่านผู้ชม ปึ๊บเข้าให้นะครับมับเข้าให้ ตอนนี้ลุงได้มีแปดสิบห้าเหรียญแมวท่านผู้ชมเห็นไหมแปดสิบห้าเหรียญแมวนะครับนี่ได้แล้วง่ายๆเลยนะครับแปดสิบห้าเหรียญแมวแล้วแล้วก็ Stardust เจ็ดสิบนะครับรวมไปถึงไอเทมอื่นๆอีกด้วยนะครับ นี่เยอะแยะเลยนะครับโอเคแล้วตอนนี้เหรียญแมวของลุงก็เพิ่มมานะครับเป็นเจ็ดร้อยสามสิบแล้วนะท่านผู้ชมไวไหม เออไวป่ะแป๊บเดียวเองนะลุงมีเจ็ดร้อยสามสิบเหรียญแมวแล้วอ่ะท่านผู้ชมไวมากนะครับโอเคครับคลิปนี้มันก็ยาวแล้วเนาะ ลุงก็ขอตัวลาไปก่อนละกันแต่อย่าลืมนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะเติมเกม Yulgang Global รวมไปถึงเกมแพลตฟอร์ม Steam อื่นๆและเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับลุงขอแนะนำเจน้ำการค้านะครับเปิดบริการมาแล้วมากกว่าห้าปีเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยแน่นอนต้องเจน้ำการค้านะครับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ลุงด้วยนะครับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันคลิปต่อๆไปนะครับบ๊ายบาย